ข้าคิดว่าข้าน่าจะมีสิทธิ์ตัดสินใจตอนทำงานภาคสนามมากขึ้นนะ
ถ้านี่แปลว่าเจ้าสามารถตัดสินใจให้ข้าทำอะไรก็ได้งั้นข้าขอย้ายไปอยู่ที่อื่น
เวลามีภารกิจใกล้มนุษย์ข้าไม่เห็นจะได้ไปด้วยสักทีเลย
ใจกลางของพายุนั้นจะเงียบสงบเสมอและเป็นสถานที่ที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด
ขออีกทีสิ
เฮ้ย ออปติมัสเคยพูดเอาไว้ ถ้าติดกับดักเรื่องอารมณ์เราจะเสียสมาธิ
ก็จริงนะก็จริงนะ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้สตองอาร์มเลิกกัดข้าได้ยังไง
ผู้หมวดบับเบิลบีผมจับสัญญาณดิเซปติคอนได้สี่ตัวไม่ไกลจากที่นี่สัญญาณกระพริบใหญ่แล้วล่ะครับ
เฮ้ยคงต้องเอาไว้ประชุมทีมใหม่วันหลังน่าเศร้ายิ่งนัก เอาล่ะออโตบอท เดินไปตามทาง
และค้นหาดวงตะวัน
เอาแล้วเจ้าแย่งคำพูดข้าทำไม
ไซส์ไวท์ อย่าแตกขบวนสิ
กลัวว่าข้าจะไปถึงก่อนเหรอ
กลัวว่าเจ้าจะเร่งความเร็วจนหม้อน้ำแตกนะสิ เฮ้ย
ผ่อนคันเร่งลงหน่อยเถอะนี่มาทำภารกิจไม่ได้มาแข่งรถ
ดูแล้วแต่ละห้องถูกเปิดออกมาจากข้างในทั้งนั้น อย่างรุนแรงด้วย
ว่ายังไงพ่อหุ่นคนเก่งพร้อมเผชิญทุกอย่าง แต่เจ้าพร้อมเผชิญทุกอย่างจริงๆเหรอออปติมัสไพรม์
ข้าพร้อมไมโครนัส ข้าสามารถเอาชนะโจทย์ทั้งหลายที่ท่านและพราหมณ์คนอื่นได้ลองทดสอบข้าแล้ว
เชื่อข้าเถอะการทดสอบที่ใช้ฝึกฝนเจ้าในอาณาจักรเราเทียบกับสิ่งที่เจ้าจะได้เจอ บนโลกไม่ได้เลย
ท่านเอาแต่พูดคำนี้ แต่ท่านก็ยังไม่ยอมบอกรายละเอียดใดๆของภารกิจข้าแม้แต่น้อยเลย ยกตัวอย่างก็เช่นดาบเล่มนี้
จะเป็นพรามนักล่าดิเซปติคอนน่ะมันมากกว่าแค่การมีดาบนะ แต่ไหนๆเจ้าก็อยากรู้แล้ว การทดสอบก็คือปีนเขาลูกนี้
มันคงไม่ได้ง่ายอย่างที่ข้าเห็นสินะ ท่านนำมนุษย์ที่ปกป้องตัวเองไม่ได้มายังอาณาจักรของพราหมณ์เลย
สุดท้ายแล้วเจ้าก็ไม่ฉลาดเท่าไหร่หรอกนะ ใช่ว่าพวกเขาจะป้องกันตัวไม่ได้ พวกเขามีเจ้าไง
Transformers Robots in Disguise เสียสมาธิ ฟิกซิสข้าสังหรณ์ใจ ตรวจสอบรายชื่อนักโทษบนอัลคามอทีสิ หาดูว่ามีแก๊งหุ่นสี่ตัวที่ถูกขังร่วมกันอยู่บนยานบ้างหรือเปล่า
ได้เลยครับหมวด สกังติคอนครับ มีมาโลดอเป็นหัวหน้า มันจะพ่นของเหลวออกมาจากหางของมันทำให้เซ็นเซอร์ของหุ่นที่โดนใช้งานไม่ได้ชั่วคราว พวกมันใช้ความสามารถนี้เพื่อยันเจ้าหน้าที่ ระหว่างนั้นที่เหลือจะเข้าไปปล้นในสถานที่เป้าหมายได้
ไอ้พวกตัวเหม็น มุกแจ่มไหมล่ะข้าจะมีอีกเพียบนะ
ตั้งใจกันหน่อยนะ <sighs> รอยเท้า
ชี้ไปทางเหนือ
เป็นเขื่อนอัตโนมัติที่สตีลจอกับฝูงไปทำรังอยู่ไม่ใช่เหรอ
สติลจอได้พวกคอนมาเพิ่มอีกสี่ตัวอย่างนั้นเหรอเนี่ยแบบนี้เราก็ต้องไปถล่มมันให้ราบแล้วล่ะ
เดี๋ยว ต้องกลับไปเตรียมของก่อนเพื่อป้องกันไอ้พิษของสกังนั่นน่ะ
บีถามหน่อยว่าข้าเหมือนหุ่นที่ต้องกลับไปเอาอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าเหมือนหุ่นไดโนเสาร์จอมทำลายกันแน่ล่ะ
กริมล็อกจะกำลังฝ่าฝืนกฎของทีมอยู่นะ
ไปเรื่อยๆเกรมนางโกรธเพราะว่าโดนเจ้าแซงอ่ะ
โอ้ เชื่อฟังคำสั่งกันเหมือนแมวของโลกจริงๆ
การพามนุษย์บริสุทธิ์มายังอาณาจักรนี้ไม่เข้าท่านะไมโครนัส
ทำไมเจ้าคิดว่าเจ้าจะได้เจอกับเรื่องที่เข้าท่าอย่างนั้นหรอกเหรอ อย่าตั้งความหวังไม่เข้าท่าดีกว่านะ
เย้
ตามเข้ามานะ ไป ฟิกซิสเราอยู่ที่เขื่อน จะพบค่าสัญญาณของดิเซปติคอนในพื้นที่นี้บ้างหรือเปล่า
ไม่พบครับหมวด แต่ผมขอเตือนไว้อย่างว่าสตีลจอกับฝูงของเขาปิดสัญญาณไปแล้ว ต่อให้พวกเขาอยู่แถวนั้น สัญญาณของสกังติคอนก็อาจจะโดนกระแสไฟฟ้าของเขื่อนกลบจนหมดก็ได้นะ
เหมือนพวกสตีลจอจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่เราสู้กัน
ข้าเคยเอามือเข้าไปทีหนึ่งรู้ไหมว่าเป็นไง นี่ไง อ้อยเฮ้ย
พวกเจ้าเลิกเล่นสักทีได้ไหมเนี่ยถ้ามีเวลาก็มาช่วยกันวางแผนดีกว่านี่ยังทำภารกิจกันอยู่นะ
เราเคยเจอมันมาตั้งหลายครั้งแล้วนะบีแค่นี้ไหวอยู่นะท่านน่าจะรู้จักผ่อนคลายบ้างนะ
เรามาถึงที่นี่ก่อนพวกสกังเหรอ
เราอาจจะไม่ได้มีความเร็วมากมายหรอกนะแต่พวกเราถูกสร้างมาเพื่อกำจัดออโตบอทโดยเฉพาะ
ยุ่งแล้ว
แล้วหายไปไหนหมดล่ะ กองอาร์มสายไฟ บาบาบี ข้าเดินอยู่เหรอ หรือข้าวิ่งอยู่มีใครไหม
เอาตัวไปยิ่งตัวประกันใหญ่เท่าไรเพื่อนมันก็จะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะขัดขวางแผนของเรา
เออข้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ดันเข้าไปสิ
เออ เออเออเออ เออ
ไมโครนัส ข้าไม่อาจจะผ่านการทดสอบนี้ได้โดยการใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นดาบอย่างเดียว บอกข้าหน่อยว่ามันทำอะไรได้อีก
เรียนรู้การใช้งานอาวุธชิ้นใหม่ปกป้องชีวิตของมนุษย์ไงเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังมากกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่หรือเปล่าล่ะออปติมัส
เยอะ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  ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกริมล็อกอยู่ไหนถูกดิเซปติคอนจับไปเหรอ ไปทางนั้น
เขาว่าข้าอยากไปทางนั้นมากกว่า
เฮ้ยพอสักทีนะพวกเจ้าเอาแต่ทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเพราะไม่มีสมาธินี่แหละถึงทำให้พวกเราต้องมาจนตรอกแบบนี้ ทีนี้ แทนที่จะหวังลมๆแล้งๆว่าจะเจออะไรบ้างเขาว่าเราลองหาร่องรอยกันดูดีกว่าว่าสกังติคอนน่าจะไปทางไหน กริมล็อกทิ้งเบาะแสเอาไว้
ขออนุญาตนะ ว้าว
มันคงไม่อยากจะให้เราตามไปเท่าไหร่ แต่ก็มีชั้นบนแค่ชั้นเดียวเท่านั้น เอามาสิ
เฮ้ย เฮ้ย
จับไว้แล้วก็ดึงลงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเมอนะเพราะว่าพวกสกังติคอนมันต้องอยู่ชั้นนี้แน่ไซไวท์มาช่วยทางนี้หน่อยสิ
ไซส์ไวท์ออกไปดูประตูตรงทางเดิน
ไปเองสิไอหุ่นผีเดบไอพูดจริงๆนะยายเนี่ยเป็นปีศาจชัดๆบีท่านต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ลงไปข้างล่าง เราจะเสียสมาธิไม่ได้นะเพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อจับ
สกังติคอนเหรอ ถอยไปเรื่อยๆเลย เจ้าคงไม่อยากรู้หรอกว่าเราต้องโจมตีกี่ครั้งถึงจะทำให้เพื่อนเจ้าเสียหายอย่างถาวรได้
ใช่เราไม่อยากรู้เราค่อยๆคุยกันก็ได้นี่มาโลดอ จะได้ไม่ต้องมีใครเจ็บตัว
บี บีท่านได้ยินข้าไหมข้าอยู่ทางนี้ไงเล่า บี ทางนี้ท่านมาหาข้าทางนี้สิ
และเอาไงดีเอาไงก็ได้เอา
บับเบิลบีข้ากำลังเดินไปตรงที่ท่านอยู่หรือเปล่า ข้าข้าไม่ได้ยินเสียงท่านเลย สายไฟสตรองอาร์มมาช่วยไดโนบอทหน่อยได้หรือเปล่าเนี่ย
เปิดระบบระบายน้ำฉุกเฉินกำลังทำการปลดล็อกประตูน้ำกรุณาแจ้งให้ประชาชนที่อยู่อาศัยท้ายเขื่อนอพยพอย่างปลอดภัย
ไม่นะ โอ้
เราต้องไปแล้วอาจจะมีคนอื่นได้ยินเสียงเตือน
ข้ายังมองไม่เห็น
ใครอยู่ทางนี้
ช่วยด้วย
ข้ายังไม่ได้ยินนะ
มีใครไหม
ใครไหม
มีใครไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
มีใครไหม
เตือนภัยเตือนภัยเตือนภัย
อย่าช้าอยู่ไมโครนัสท่านต้องช่วยข้านะ ข้าต้องทำยังไงถึงจะใช้ดาบได้อย่างเต็มความสามารถ ไม่มีการทดสอบใดควรสังเวยด้วยชีวิตของมนุษย์นะไมโครนัสมนุษย์คือเพื่อนของเรา ไม่ใช่ของเล่น ไปซะ ไม่นะ นะ นะ
มาทางเสียงข้าสิแต่ช้าๆนะมาทางนี้อ่ะข้าไม่คือว่าคืออ่ะ
บัมเบอร์บี สตรองอาร์ม อยู่ไหน
เปิดล็อกเขื่อน สั่งประชาชนที่อาศัยอยู่ท้ายเขื่อนให้อพยพเดี๋ยวนี้
ใจกลางของพายุนั้นจะเงียบสงบเสมอและเป็นสถานที่ที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดสกังติคอนไม่ได้เร็วมาก เอาไว้ไล่ตามทีหลังได้ ตัวควบคุมเขื่อนเพิ่งนับถอยหลังฉะนั้นยังมีเวลาขัดขวางอยู่ แต่ไซด์ไวป์กริมล็อกและสตรองอาร์มอาจจะตกลงไปได้ นี่แหละคือหน้าที่แรกแล้ว โอ้โหโอ้ เฮ้ย
ขอโทษที
ฟิกซิสข้าอยู่หน้าแผงควบคุมของเขื่อนข้าอยากได้คำแนะนำเรื่องปิดประตูน้ำเขื่อนเดี๋ยวนี้เลย
เข้าใจแล้วครับหมวด
นับถอยหลังเสร็จสิ้นกำลังเปิดประตูน้ำ
เร็วเข้าฟิกซิส
แหมใจร้อนไปได้นะหมวดกำลังส่งขึ้นหน้าจอของคุณเดี๋ยวนี้
กำลังปิดประตูน้ำ
พวกเจ้าหายดีหรือยังเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
สกังหนีเข้าอุโมงค์นี้เราจะใช้อุโมงค์นี้แทน
ทำไมอะ
เพราะว่าข้าจำแผนผังของที่นี่ได้นะสิ อุโมงค์สองเส้นนี้นะขนานกัน
แล้วไง สมาธิใช่ โทษที
ไมโครนัส ข้าช่วยมนุษย์ไม่ทันแล้ว ได้โปรดช่วยข้าด้วย
ก่อนเริ่มการทดสอบเจ้าตั้งสมาธิอยู่กับภารกิจบนโลกพอเริ่มการทดสอบเจ้าตั้งสมาธิอยู่กับการเอาชนะศัตรูแต่ออปติมัสนี่คือการทดสอบอะไร
พวกมนุษย์ พวกเขาไม่ใช่ของจริง แต่ทำไมล่ะ
เจ้าจำเป็นต้องคิดว่าพวกเขาคือของจริงเพื่อให้การทดสอบได้ส่งต่อบทเรียนที่ถูกต้อง สมาธิเป็นทุกสิ่งทุกอย่างท่ามกลางพายุที่ใกล้เข้ามานะออปติมัส จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้เสียสมาธิอีกมากทั้งจากศัตรูจากบุคคล จากภัยอันตราย
ใจกลางของพายุนั้นจะเงียบสงบเสมอ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดอีกด้วย
จะกลับไปฝึกกันต่อได้หรือยังล่ะ
เสียงพวกสกังติคอนกำลังมาแล้วถ้ากะจังหวะให้ถูกและมีสมาธิเราก็ดักมันได้ กริมล็อกถ้าข้าให้สัญญาณพังกำแพงที่อยู่ข้างๆเจ้าทันที
ข้าไม่ชอบที่แคบๆมืดๆเลยแฮะหวังว่าในนี้คงจะไม่มีสัตว์ที่เรียกว่าแมวอยู่หรอกนะใช่ไหม
กริมล็อก
โทษทีมีสมาธิและพร้อมลุยแล้ว
เอาเลย กริมล็อกเอาเลย
อ่ะอีกแล้วเหรอเนี่ย
มันต้องอย่างนี้สิทีมถ้ามีสมาธิแล้วก็ไม่ว่าภารกิจจะยากแค่ไหนเราก็ทำได้
ฉุกเฉินฉุกเฉินไดโนบอทบาดเจ็บช่วยด้วย
ถ้าพิษหมดฤทธิ์แล้วเดี๋ยวข้าจะบอกกริมล็อกอีกทีหนึ่ง กำกับการพากย์โดยสมชายศรีเนตรบับเบิลบีให้เสียงโดยคมสันรัตนากรบดีฟิกซิสให้เสียงโดยจักรรัตน์ศรีรักษ์กริมล็อกให้เสียงโดยกรินอักษรดีรัสเซลให้เสียงโดยชินภัทรกิติชัยวรางกูลไซไวป์ให้เสียงโดยนนท์ศรีโพสตีลจอให้เสียงโดยวรวุฒิวรเนตรออปติมัสพรามให้เสียงโดยธงชัยชาญชำนิสตรองอาร์มส์ให้เสียงโดยโสภิชาอุ่นสมัย